กลับมากันต่อในเบรกที่สามของรายการของเรานะคะใครสนใจลงโฆษณาก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า นะคะ ข่าวบันเทิงกันต่อเลยแล้วกันนะคะฟลุคนาตาลีไม่ติดอชิมิย่านะคะ รีเทิร์นนะคะ กลับมาถูกจับตามองกันอีกครั้งนะคะที่มีข่าวลือว่าอชินะคะ ลูกชายของฟลุคเกริกพลมัสยวานิชกลับไป return กับมิย่าลูกชายของพี่พีททองเจือ นะคะล่าสุดได้เจอฟลุกนะคะแล้วก็นาตาลีก็เลยถามว่าสรุปข่าวนี้เป็นอย่างไรจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่โดยเจ้าตัวเปิดเผยว่าเขาก็ไม่ได้บอกผมผมไม่รู้ไม่รู้เราอาจจะรู้เราก็อาจจะเห็นแต่เรายังไม่รู้มีเพื่อนเนี่ยส่งรูปมาให้ดูอะไรแบบนี้แต่เราเนี่ยก็ไม่เคยได้ยินจากปากเขา เราไม่รู้เขาไม่ค่อยได้มาปรึกษาอาชีพไม่ค่อยได้เล่าอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่าอยากให้เขาเนี่ยโตด้วยตนเองดังนั้นบางเรื่องเนี่ยก็อยากจะปล่อยให้เขาคิดแล้วก็ตัดสินใจเองรักเองเฮิร์ตเองเจ็บเองมีความสุขเองมันก็ต้องเรียนรู้กันไปอยากให้เรียนรู้เองนะคะในหลายๆเรื่องนะคะถ้ามันไม่ได้หนักหนาอะไรจนเกินไปนั่นเองนะคะถ้ากลับไปคบผมก็ไม่ติดอยู่แล้ว ผมว่าหน้าที่ของพ่อก็คือเอ่อลูกรักใครก็รักลูกไม่รักใครเราก็ไม่ต้องไปไม่ก็ต้องไม่รักอะไรนะวะลูกไม่รักใครเราก็ไม่ต้องไม่รัก เราก็ปกติไปไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะต้องไปไม่โอเคหรือโอเคกับใครเป็นพิเศษเขาโอเคกับใครเราก็โอเคกับเขานะคะเขาเป็นพ่อรุ่นใหม่นะคะ ผู้ชายรุ่นใหม่เพราะว่าเรื่องราวของพ่อเนี่ยสนุกกว่าเรื่องราวของลูก <laughs> สมัยพ่อหนุ่มๆนะคะคุณพ่อนี่ก็บอกว่าเป็นคาสิโนวานะคะโด่งดังหล่อเป็นพระเอกเอ็กแซกนะคะเออนะคะ น้องเนยเนยไหนไม่รู้นะคะปภาดาเหรอ เป็นดาราช่องเจ็ดเหรอ ประกาศเลิกสามีปิดฉากคู่รักมา สองปีช็อกแฟนคลับไม่น้อยเมื่อเนยปภาดากลิ่นสุมาสุสุมานเหรอ ได้ออกมาเปิดเผยข่าวรักร้าวกับแฟนหนุ่มนอกวงการนะคะเป็นด็อกเตอร์นะคะเจภาสกรนะคะ เออนะคะหลังจากเข้าพิธีวิวากันเมื่อช่วงธันวาคมปีหกสี่เนี่ยเขาดูหน้าผู้ชายหน่อยเนี่ยเป็นด็อกเตอร์เป็นเป็น เรียนด็อกเตอร์ด้วยโดยเนยเนี่ยขอขอภาพใหญ่ได้ไหมลูก ขอภาพใหญ่ได้ไหม อ๋ออุ้ยน้องเนยสวยเชียวโดยเนยเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ในอินสตาแกรมว่าเนยขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ เรียนแจ้งให้ทุกคนได้ทราบว่าเนยและก็คุณเจได้ตกลงยุติความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยากันด้วยดีตั้งแต่ปลายปีธันวาคมที่ผ่านมาเนยขอขอบคุณพระคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจที่คอย support เนยและก็ครอบครัวมาโดยตลอดค่ะนะคะโอเคน้องเนยประกาศเรียบร้อยแล้วเนาะก็แสดงว่าน้องเนยก็กลับมาโสดแล้วแต่ยังสวยอยู่นะลูกนะ อ่ะเดี๋ยวกลับมาเล่นละครละครต่อได้นะคะ มากันต่อเลยอีกข่าวหนึ่งใช่ไหม DM ร้างมากเจษเจษฎ์พิพัฒน์เปิดใจแล้วสาวๆจีบได้นะคะครองตัวเป็นโสดมาพักใหญ่สำหรับพระเอกหนุ่มเจ้าเสน่ห์นะคะเจษเจษฎ์พิพัฒน์ตั้งแต่เลิกรากับนางเอกร่วมช่องจนฝ่ายหญิงเนี่ยตอนนี้ไปเปิดตัวกับรักครั้งใหม่นะคะหนุ่มเจษก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวในความรักออกสื่อให้เห็นแต่อย่างใดล่าสุดนะคะเจษหรือหนุ่มเจษเนี่ยก็ไม่พลาดที่จะอัปเดตสถานะหัวใจสักนิดนะคะตอนนี้โสดจริงหรือเปล่าก็ได้คำตอบว่ายังโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ค่อยเหงาเพราะให้เวลากับงานแต่ก็ยังอยู่ในโหมดเปิดใจไม่ได้ปิดกั้นนะคะแม้มุมมองความรักจะเปลี่ยนไปมากก็ตามนะคะส่วน DM ร้างมากไม่มีใครมาทักเนี่ยเช็คดีแล้วไม่มีจริงๆ <laughs> แต่ถ้ามีจริงๆก็เขาบอกว่าไม่ชอบโดนจีบนะคะถนัดจีบก่อนมากกว่านะคะเออนะคะตอนนี้ก็เห็นออกออกงานบ่อยนะคะออกงานบ่อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับพระเอกคนนี้นะคะน้องเจษเจษฎ์พิพัฒน์นะคะหล่อล่ำหล่อเชิญนะคะคุณผู้ชมขานะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะใครสนใจลงโฆษณาก็ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้าพักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ